สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่อง ใกล้ๆตัวเรามากๆเลยนะคะ เรื่องคุณค่าของ การปฏิสัมพันธ์เล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนะคะ
ครับผม
เนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มาจากบทความสะท้อนความคิดชื่อ ยามเห็นคุณค่า ความสัมพันธ์จากรอยยิ้มค่ะ
อือหือ ชื่อน่าสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ คือที่เราอยากจะคุยกันก็คือ แนวคิดที่ว่าไอ้ความรู้สึกเชื่อมโยง หรือว่าการที่รู้สึกว่ามีคนมองเห็นเราเนี่ย มันอาจจะมาจากที่ที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ แบบว่าต่างจากในที่ทำงานอะไรแบบนั้น
ครับ
บทความเขาเปิดมาน่าสนใจนะคะ ถามว่า มีใครเคยเจอลุงยามที่ยิ้มให้ทุกเช้าไหมคะคำถามง่าย ๆ แต่ก็ชวนคิดดีเหมือนกันนะคะ
เป็นประเด็นที่จับใจมากครับ เพราะมันดึงเรากลับไปสู่สิ่งที่แบบว่าพื้นฐานมากๆของความเป็นมนุษย์เลยนะ คือการเชื่อมต่อกันแบบง่าย ๆ นี่แหละ
อือหือ
ซึ่งในโลกที่ทุกอย่างมันดูเร่งรีบ แล้วก็ วัดผลกันตลอดเวลาเนาะเราก็อาจจะหลงลืมคุณค่าตรงนี้ไปได้ง่าย ๆ เลยครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ในบทความนี้นะคะ คือการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลย ระหว่างการรับรู้ตัวตนของเราในที่ทำงาน กับการรับรู้จากคนที่เราอาจจะเจอแค่ผ่านๆอย่างคุณยามหน้าตึก
ครับ ในที่ทำงานคนก็จะรู้จักเราจากชื่อจากตำแหน่งใช่ไหมครับ หรือผลงานที่เราทำสำเร็จ
ใช่ค่ะ แต่การรับรู้ของยามที่บทความพูดถึงเนี่ย มันเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ
อือหือ คือมันเป็นการรับรู้การมีอยู่ของเราแบบพื้นฐานมากๆ เขาอาจจะจำชื่อจริงเราไม่ได้ ไม่รู้ตำแหน่งอะไรเลยก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่เขาสังเกตเห็นว่าเรามาทุกวัน หรือกระทั่งรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ อย่างที่บทความยกตัวอย่างเช่น วันไหนเราดูเหนื่อยๆ หรือแบบว่าเดินกระเพลกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันเป็นการรับรู้ที่ ไม่ได้ผูกติดอยู่กับว่าเราต้องทำผลงานดีหรือประสบความสำเร็จอะไรแบบนั้นเลยเนาะ
ไม่เกี่ยวเลยครับ แล้วตรงนี้แหละครับที่บทความชี้ว่ามันทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ค่ะ บางครั้งรอยยิ้มทำทักทายง่าย ๆ อย่าง สวัสดีครับ ตอนเช้าหรือกลับบ้านดีๆนะครับ ตอนเย็นอะไรอย่างนี้
ครับผม หรือแม้แต่แค่การพยักหน้าให้กันเนี่ย
ใช่ค่ะ จากคนที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับงานของเราเลยนะ กลับสร้างความรู้สึกดีๆ ให้เราได้อย่าง น่าประหลาดใจเหมือนกันค่ะ
บทความเขาก็ให้มุมมองว่า ในวันที่เรารู้สึกแย่มากๆ หรือรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าอะไรเลย การได้รับการยอมรับแบบพื้นฐานมากๆแบบนี้แหละครับ อาจจะมีความหมายมากกว่าคำชมเรื่องงานหรือแม้แต่โบนัสซะอีกนะ
จริงค่ะ
เพราะมันไม่ได้มาพร้อมกับเงื่อนไขว่าเราต้องทำดีก่อน หรือต้องประสบความสำเร็จก่อนถึงจะได้รับมันมา
ใช่ใช่ไม่มีเงื่อนไขเลย มีประโยคหนึ่งในบทความที่ ดิฉันว่าสะท้อนแก่นเรื่องได้ดีมากเลยค่ะ เขาเขียนว่าเขายิ้มให้เราไม่ใช่เพราะเราสำเร็จ แต่เพราะเรายังอยู่ยังเดิน ยังมายังมีชีวิตอยู่ต่อ
โอ้โห
แบบมันกระแทกใจเหมือนกันนะคะทำให้เห็นว่าคุณค่าในสายตาของบางคนเนี่ยมันไม่ได้ผูกติดอยู่กับระบบการประเมินผลอะไรเลย
ครับผม
แต่เป็นการยืนยันการมีอยู่ของเราเท่านั้นเองจริง
ซึ่งถ้ามองในเชิงจิตวิทยาพื้นฐานเลยนะการปฏิสัมพันธ์ง่าย ๆ แบบเนี้ยมันไปตอบสนองความต้องการลึกๆของมนุษย์เราเลยครับ
ๆอือหือ
คือความต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตน มีคนมองเห็นไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของระบบ หรือเป็นฟันเฟืองในองค์กรอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตำแหน่งงานเนาะ
ใช่ครับ บทความใช้คำเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะ ที่บอกว่าการทักทายนั้นมันเป็นการบอกว่า วันนี้เรายังมีคนเห็นอยู่
อือหือ
มันเป็นการยืนยันตัวตนที่เรียบง่ายแต่สำคัญมากๆครับ
นั่นทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะคะว่า บางทีความสัมพันธ์ที่มีความหมาย หรือความรู้สึกเชื่อมโยงที่เราอาจจะตามหาอยู่เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นจากบริบทของงานเสมอไปก็ได้นะคะ แต่อาจจะเริ่มจากแค่การเห็นซึ่งกันและกันอย่างที่บทความเสนอเลย
ใช่ครับ คือบทความกำลังชวนให้เรามองว่าการเห็นในที่เนี้ยมันต่างจากการมองเพื่อประเมินผล หรือมองในฐานะเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าลูกน้องอะไรพวกนั้น
อ่าใช่ค่ะ
แต่มันคือการรับรู้ถึงความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่าย โดยไม่มีวาระซ่อนเร้นอะไรเลย เป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าบริสุทธิ์กว่า ในแง่ที่ว่ามันไม่ได้คาดหวังผลประโยชน์ตอบแทนใด
อืม แค่รับรู้ว่าเราต่างก็อยู่ที่นี่ด้วยกัน
ๆ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
การตีความแบบนี้ทำให้เห็นคุณค่าของการปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ในมุมที่ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ค่ะ มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราเป็นมากกว่าบทบาทหน้าที่การงานของเราเนาะ
ครับผม ดังนั้นสิ่งที่น่าจะชวนให้เก็บไปคิดต่อจากเนื้อหาที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ลองสำรวจดูไหมครับว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ใครคือคนที่เห็นเราในความหมายนี้จริง ๆ บ้าง
คนที่มองเห็นการมีอยู่ของเราจริง ๆ นอกเหนือไปจากวงจรปกติของงานหรือความสัมพันธ์ส่วนตัวที่เราคุ้นเคย
ใช่ครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะบางทีเราอาจจะมองหาการยอมรับจากที่ที่เราคาดหวังมาก
ครับผม แต่กลับอาจจะได้รับความรู้สึกดีๆ นั้น จากที่ที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้
ๆ ใช่ค่ะ
ครับ และบทความก็ทิ้งท้ายไว้ให้คิดได้คมคายดีนะครับ ก็บอกว่าบางทีคนที่มอบความรู้สึกเข้าใจอย่างเงียบๆให้เรา คนที่เข้าใจเราโดยต้องไม่ต้องพูดเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เราไม่ได้คาดคิดถึงเลยก็ได้
อืม
อาจจะเป็นคนคนนั้นแหละครับ ที่ยืนยิ้มให้เราจากหน้าตึกทุกวันนั่นเอง
ค่ะ
ลองเปิดใจรับรู้ความเชื่อมโยงเล็กๆหลังนี้ดูนะครับ บางทีเราอาจจะพบคุณค่าที่ซ่อนอยู่ ที่มันมีความหมายกับเรามากๆก็ได้ครับ
ค่ะ ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เราได้มาคุยกันวันนี้นะคะ หากทุกท่านชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ขอบคุณค่ะ